เป็นปลาร้าสับค่ะพี่น้อง โอ้ น่ากินมาก แซ่บจ้ะพี่น้อง ผักสาบหรือว่าผักอีนูนเนาะจ้ะ สวัสดีค่ะทุกคน กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับช่องพากินพาแซ่บ MT Channel มาค่ะพี่น้อง มื้อนี้ได้เมนูบ้านๆเนาะจ้ะ แจ่วปลาร้าสับ อันนี้เป็นของน้องเหมยเด้อค่ะ เหมยลี่พาแซ่บ ถ้าผู้ใดอยากกินอยากชิมกะทักเพจน้องเด้อค่ะ เหมยลี่พาแซ่บเนาะจ้ะ จริงๆเพิ่นมีน้ำพริกปลาร้าสับกับน้ำพริกปลาร้าแมงดา อันนี้เหมยกินเป็นปลาร้าสับค่ะพี่น้อง โอ้ น่ากินมาก สิกินแบบคลุกข้าวเลยวันนี้ แล้วก็จะกินกับผักอันนี้จ้ะพี่น้อง เทื่อแรกในชีวิต ผักอีนูนหรือผักสาบบ่เพิ่นว่า เห็นแต่น้องกินในช่อง อันนี้น้องก็มีขายเด้อค่ะพี่น้อง ถ้าผู้ใดอยากกินอยากชิมก็ทักเพจน้องเด้อค่ะ เดี๋ยวขออนุญาตคลุกข้าวก่อนเนาะ ใส่กับน้ำพริก หอมค่ะพี่น้อง ฝนตกเด้อค่ะ อาจจะได้ยินเสียงฝนเนาะค่ะพี่น้อง ฝนตกข้างนอก หวาน แซ่บจ้ะพี่น้อง หวานๆกรอบๆ น้ำพริกก็แซ่บ เผ็ด ถ้าผู้ใดมักเผ็ดนี่แนะนำเลยเด้อค่ะ จัดจ้านมาก มะระ กะปูใหญ่ๆพี่น้อง กินได้หลายเทื่อ ข่าอ่อน อร่อยมาก บางเทื่อเนาะพี่น้อง เฮาก็อยากกินกับข้าวแบบว่า อยากกินแค่นี้นะจ๊ะ ดอกหอมลวก ไผเคยกินกะคอมเมนต์บอกกันได้เด้อค่ะพี่น้อง ผักสาบหรือว่าผักอีนูนเนาะจ้ะ เพิ่งเคยกินเทื่อแรก ติดใจ หวานๆ กรอบๆ อันนี้ลวกมาก่อนเด้อค่ะพี่น้อง เผ็ดจัดจ้านดีแฮง น้ำพริกปลาร้าสับ อร่อย ถ้ามีไข่ต้ม ไข่เจียวแฮงคักพี่น้อง ฝนตกก็เลยบ่ได้ออกไป ฟ้าฮ้อง สุดยอด แซ่บจ้ะ อาหารบางมื้อเนาะ บ่ต้องหลาย แล้วก็บ่ต้องเลิศแฮง กะอิ่มท้อง แล้วก็อร่อยได้ แซ่บมาก เดี๋ยวรอบหน้าสิจัดอีกอยู่ค่ะพี่น้อง น้ำพริกอร่อยมาก น้ำพริกปลาร้าสับของน้องเหมย แต่ว่ารอบหน้าสิต้มไข่หรือว่าทอดไข่มานำ ติดใจ เป็นคนมักกินเผ็ดนะพี่น้อง บัดนี้น้ำพริกเพิ่นเผ็ด หอมปลาร้า แซ่บจ้ะพี่น้อง ผักอีนูน เทื่อแรกคือกันหมวย ในชีวิต <laughs> บ่เคยกิน บ่ฮู้จักพร้อมเด้อพี่น้อง อันนี้บ่ได้ว่าแบบอิหยังได้ แบบเฮาก็มาฮู้จักแบบในช่องน้องนี่แหละค่ะ ช่องน้องเหมยเพิ่นเอามากิน หมวยก็เลยอยากกิน สั่งน้องมา เอามาต้มกิน หวานกรอบ เดี๋ยวสิมีคนว่าบ่เชื่อว่าบ่ฮู้จักผัก ผักอันนี้ ไปย้อนเบิ่งคลิปเก่าๆได้เลยเด้อค่ะพี่น้อง บ่เคยเอามากินจักเทื่อ อร่อย ป๊าดพี่น้อง เผ็ดแซ่บสะใจคักจ้ะ น้ำพริกปลาร้าสับของน้องเหมยเด้อค่ะ เหมยลี่พาแซ่บ ฝากอีกเทื่อนึงเนาะค่ะพี่น้อง ถ้าผู้ใดอยากกินอยากชิมก็ทักเพจน้องเด้อค่ะ เหมยลี่พาแซ่บเนาะจ้ะ เอามื้อนี้ก็ได้เมนูง่ายๆเนาะค่ะพี่น้อง กินข้าวกับน้ำพริก แบบง่ายๆในวันฝนตกเนาะค่ะพี่น้อง เอา มื้อนี้ก็ขอบุญขอบคุณพี่น้องทุกคนทุกกำลังใจคือเก่าเด้อค่ะ ที่ติดตามรับชมเป็นกำลังใจดีๆให้หมวยมาโดยตลอด ก็ขอบคุณหลายๆเด้อจ้า สำหรับคลิปนี้ไปแล้วเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ